สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ่อ วันนี้ผมก็จะมา เอ่อ รีวิวคุกกี้รันนะ ซึ่งผมก็ไม่ได้รีวิวมานานแล้วนะ สำหรับใครที่ติดตามผมนะ ก็ วันนี้ก็ เป็นวันแรกนะ ที่ เอ่อ ครั้งแรกเลยนะ ที่ก็ขอโทษนะที่ผมไม่ได้รีวิวตั้งแต่ เอ่อ เวลแรกอะ คือตอนนั้นผม ไม่ค่อยรีวิวไง ก็แทบจะไม่ได้รีวิวเลยนะ ตั้งแต่ เอ่อ อะไรนะ ไอ Terraria เพราะ เอ่อ หน้าจอผมแตกผมต้องกลับไปกลับมา แล้ว Terraria มันกลับไม่ได้ไง ไอตรงที่แตกมันอยู่ตรง อ่า ปุ่ม เอ่อ เคลื่อนไหวของมัน มันเลยทำให้กดยาก อ้าว วันนี้เราก็มาคุกกี้กีวีนะ ซึ่ง เอ่อ ผมเพิ่งได้เมื่อเช้า อีเมื่อวานดิ เมื่อวานวันจันทร์ ตรุษจีนไง โรงเรียนผมโรงเรียนจีน หยุด เปิดวันอังคาร ได้ก็ เก็บทั้งชาตินะ ตั้งแต่ไอ้น้ำตาลเกล็ดหิมะที่ น้ำแบบระดับ เอส สิบสองชิ้น แล้วก็ ไอ้ไอ้แวมไพร์นี่ สิบเจ็ดชิ้น อันนี้ยี่สิบห้าชิ้น ก็เยอะนะ เออ แล้วเมื่อวานก็ดวงดีเหมือนกันนะ ผมได้ครบ เอ้ย ไม่ใช่เมื่อวานดิ อาทิตย์ที่แล้วอะ ผมได้ครบดวงจันทร์ เมื่อวันศุกร์นั่นแหละ ได้ครบดวงจันทร์ ถ้าเพื่อนๆติดตามคุกกี้รัน จะได้ข่าวว่ามันแจกร้อยเพชร ครบรอบสามปี ผมสุ่ม ซึ่งมันก็ได้ แมวน้ำโมจิ นี่ แล้วก็ซาลาเปาแพนด้า แล้วก็น้องหมาขนปุย อ่า ส่วนใหญ่ชอบน้องหมาขนปุยมากเลยนะ แล้วก็รู้สึกเหมือนจะได้ตัวนี้ <laughs> กระหลาบกากมากเลยครับผม ได้เกรดเอมาสองตัว ซึ่งวันนี้เล่นด่านอะไรดี โอ้ อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่ ผมรู้ได้หลายเลย เล่นพาราไดซ์ได้แหละ ดูดิ เพื่อนมันได้ร้อยเพชรเหมือนกันครับ แล้วมันสุ่มอ่ะ แม่งโคตรดวงดี แม่งได้มากะลองอ่ะ สุ่มพร้อมผมอ่ะ ได้อะไรวะ นกพิราบสายไหมอะ อะไรวะ ผมก็ไม่รู้แหละ ดูดิ มากะลอง สายไหม มากะลอง โอ้โห แล้วดูผมดิ แปลกอยู่คนเดียว ดูดิ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็น มากะลอง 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 อ้าย เกลียดมากะลองว่ะ อยากได้ มา เราจะมาเล่นกัน ก็ต้องขออภัยนะ ผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรมาก ตัวผมก็มีน้อยนะ ก็ไม่ได้นั่นมาก ทั้งตัวและหัวใจฝากไว้กับมอเตอร์ไซค์คันนี้ ถ้ามอเตอร์ไซค์ฟังหัวใจมึงจะไปอยู่ไหนวะ <laughs> อ่า ก็แซวเล่นๆนะ อ่า โทรศัพท์ผมมัน ผมไม่ค่อยให้เพื่อนเล่นนะ เพื่อนแม่งชอบว่าว่าโทรศัพท์ผมกดไม่ติด ในคลิปหน้าผมอาจจะ เอ้ยไม่ใช่คลิปหน้าหรอก เดี๋ยวเล่นนี้เสร็จ ผมว่าจะไปเล่นเก็บตังค์ สำหรับใครที่เล่นเก่งก็อย่าหาว่าผมกากนะ ผมว่าผมกากจริงอะแหละ โอ้ย ด่านนี้เสียวอ่ะ ก็ โอ้ย ลืมเก็บ เออ เก็บได้แล้ว โอ้ มอไซค์ กีวีนี่ผมอัพแค่เวลสี่นะ ก็เพิ่งได้เมื่อเช้า
คุยกับใคร หึ
อะไร
คุยกับใคร ฮะ
โอเค มีคนถาม เอ่อ แม่ถามว่าทำอะไร มาเล่นกันต่อ โอ้ มาปาตอนขึ้น bonus time bonus time ก็ยังไม่ได้อัพ อู้มันด่าผมเฮีย นานี้อีกแล้วอะ โทรศัพท์ผมกดไม่ โทรศัพท์ผมกดไม่ค่อยติดนะ ก็ถ้าตกหลุม เออ ลืมใส่นั่นด้วยนะ รู้สึกเหมือนจะลืมใส่อ่าโดนัทอายุวัฒยะนะ อ่า อะไรวะ เคลือบ โดนัทเคลือบอายุวัฒนะ ใช่ป่าวะ <laughs> อ่านไม่ออก อ่านออก พอดีมันผมอยู่ป หก แล้วไง มันก็ ใกล้สอบโอเน็ต อ่า ใกล้สอบโอเน็ต โอเน็ตปีหกศูนย์ สี่กุมภา ยากแน่นอน
อ่านยังวะ อ่านบ้างยังโอเน็ตอ่ะ เลขมันไม่ออกหรอกแคสเกมนั่นน่ะ
เออ
อ่านหนังสือเลยเลิกเลิกเลิก
เออชนอีกแล้ว เฮ้ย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  ทำอะไรตอนนี้ ดอง เฮ้ยอืม เฮ้ยเอออือหือ น็อกเอาท์ อีกแล้วนะ รู้สึกว่าจะโดนชนหลายรอบมาก ไม่ลืมเก็บอะ โอ้โห เสียหายหลายแสนเลย โอ้ย ชนอีกแล้ว โอ้ แหลกแหลกแหลก ดองก่อน นั่น อืม ก็ ได้ อู้ ได้ของดี ได้ของดี ของดีนั้นเนี่ย เออ เดี๋ยวค่อยไปรีวิวตอนหลัง ก็มา เราจะมาสุ่มสมบัติระดับ เอ่อ ระดับสูงนะ อือหือ ได้ติน เอ๊ะ ล้อเล่น สมบัติผมก็มี ก็เยอะอยู่นะ มีหกชิ้น ระดับ เอส ก็ยี่สิบห้า แล้วนี่อีก การหายใจไประหว่างกินจะดีกว่า อ๋อ รู้แล้ว เม็ดตี โอ้โห เพื่อนผมแม่งห้าสิบกว่า ไอ้นี่มัน เหมือนผม แต่ว่า แม่งดีแม่งได้มากาลอง คุกกี้ซอมบี้นี่ รู้สึกเหมือนจะ เอ่อ อัพเต็มแล้ว ยังอัพไม่เต็มนะ ไวท์ช็อกโก้ ถามใครยังว่ามี เอ้ยก็ขึ้นอันดับมาได้ อ่า ก็